SawEsanBanthung ค่ะวันนี้เป็นกิจกรรมดีๆเนาะค่ะ ที่อยู่ในหมู่บ้านของสาวอีสานเอ่อเป็นกิจกรรมที่เฉลิมฉลองว่าวันแม่แห่งชาติค่ะ เอ่อคือ Bike for Mom นะคะ อันนี้คือเอ่อรพสตของบ้านสาวอีสานจัดขึ้นนะคะ
อัน อัน อันมายัง รถเหนือกลุ่มโรงเรียน อย่ารุ่นเบิดเป็นลมไปบ้าน มันสวัดกูแล้วมันตายเอากูแล้ว เป็นลมตายรถ
อัดวิดีโอทีเนี่ย
ค่ะ
เออ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถูกหวยถูกหวย
มาเลยมาเลย
อ้าวพอดีช้างลูกแล้วลูกเขา สั่งภาพเดี๋ยว จะเข้ากล้องหลายเป้าว่าจัน
ร้อน